GoGraph Journey
เล่าทุกเรื่องที่เราเจอมา
วันนี้เราจะมาเล่าเรื่อง
อืม
หัวข้อคือดีไซน์ที่เปลี่ยนโลกรถไฟไปตลอดกาล
ของ
ที่นี่คือ
London Tube ค่ะ
อืม
ก่อนที่เราจะไปเล่าเรื่อง London Tube Map เราอยากจะย้อนกลับไปเล่าประวัติศาสตร์เล็กๆ
อืม
น้อยๆเกี่ยวกับเรื่องรถไฟกันนิดนึง
อ่ะ อืม
ก็คือถ้าไม่ชัวร์ไป search เอาอีกทีนะ
เหมือนเดิมเหมือนเดิมรายการเราอ่ะ
<laughs> เหมือนเดิม โอเค คือทุกคนรู้อยู่แล้วเนอะในยุคศตวรรษที่ 18 วิวัฒนาการของโลกที่สำคัญอันนึงคือ
อืม รถไฟรู้จักไอ้น้ำอ่ะมีความรู้รอบตัว
ไอ้น้ำถูกต้อง ซึ่งตอนคุณเก่งมากประวัติศาสตร์ยังพอได้ ก็คือช่วงนั้นแหละมันก็เป็นช่วงรถไฟใช่ไหมผู้คนก็เลยเดินทางไปทั่วโลกกันได้มากยิ่งขึ้นใช่ปะลอนดอนเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นหนึ่งใน
อืม อ่ะอืม
destination ที่มีคนเดินทางอ่ะ
เข้ามา
วันละเป็นแบบหมื่นล้านคนอ่ะ
อืม
ต่อวันอ่ะ
เออ
มันเลยทำให้แบบรถติดไงมันแล้วมันไม่ใช่แค่คนนะ
เออ
มันกลายเป็นว่าคนขายของก็มา คนแบบม้าวัวควายก็คือกลายเป็นแบบเขาเรียกว่ารถติดมากๆอ่ะเขาก็เลยคิดว่าเฮ้ยแล้วเราจะทำยังไงให้รถมันหายติดน้อยลง
ม้า แบบ อ่ะ
นักคิดคนแรกเขาก็เลยเสนอไอเดียมาว่าเฮ้ยอย่างนั้นเราทำรถไฟใต้ดินไหมแต่จริงๆแล้วอ่ะคนที่เสนอมารอบแรกอ่ะไอเดียเนี้ยเขารู้สึกว่ามึงบ้าปะไม่ผ่านเพราะมันรู้สึกว่ามันวุ่นวายแล้วมันใช้วิทยาการเยอะ
อ่ะ อ่ะ ทำไมเราต้องลงไปใต้ดินอย่างเงี้ยเหรอ
อะไรเงี้ยเสร็จแล้วพอผ่านอีกยุคนึงต่อมาก็มีคนเอาเรื่องนี้กลับมาเสนออีกพอรอบที่2อ่ะไอเดียนี้ก็ได้รับการ
อ่ะ อืม
approve แล้ว
อืม
ซึ่งครั้งแรกที่เขาเริ่มทำมันคือทฤษฎีที่เรียกว่า cut and cover
คือ
คือว่าง่ายๆก็คือเป็นถนนใช่ไหมมึงอยากมีรถไฟใต้ดินตรงนี้ขุดไปเลยจ้า
อ่ะ
แล้วก็ทำทางรถไฟแล้วมึงก็กลบเข้าใจว่า cut and cover
อ๋อก็คือไม่ได้เจาะใต้ดินลงไปคือลุก
เออ อันนั้นคือยุคแรก
ล้วงมันตรงนั้นเลย
ใช่ใช่ซึ่งยุคนั้นอะมึงคิดว่าไงเวลาสร้าง
เออ ก็วุ่นวาย
ก็คงจะวุ่นวายแล้วก็นานมากกว่าจะเสร็จแต่ว่าเขาก็ใช้วิธีการนั้นมาประมาณสักไม่รู้กี่
เออเออ เออเออ
station ประมาณหนึ่งอะ
ทำต่อไป
แต่ว่าพอมันสร้างมาสักพักแล้ว
อืม
วิวัฒนาการมันก็ถูกพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆใช่ป่ะเขาก็เลยได้อีกเทคนิคหนึ่งที่มันใช้คำว่า
อ่ะอ่ะ
shield อะเป็น shield สี่เหลี่ยมละกันที่การที่เราอะเอา
อ่ะ
shield เนี้ยไปอยู่ใต้ดินใช่ป่ะแล้วมันจะเหมือนเป็นแพลตฟอร์มเว้ยเป็นสี่เหลี่ยมมันทุกคนอะมีแพลตฟอร์มเป็นของตัวเองเดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูเนาะ
อ่ะ อ่าอ่าอ่า อืม อืม
แล้วทุกคนอ่ะก็จะเหมือนมีพื้นที่ในการทำงานของตัวเองเป็นช่องช่องช่องเป็น3ชั้นน่ะแล้วข้างหน้าตัวเองก็คือขุดเฉพาะพื้นที่ของตัวเองมันเป็นการทำเพื่อไม่ให้เวลาที่เราขุดแล้วดินมันไม่ถล่มลงมาไงเสร็จแล้วมันก็มีคนเอาไอเดียเนี้ยมาพัฒนาต่อจาก
อ่า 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 อืม
shield ที่เป็นเหมือนโล่ที่เป็นสี่เหลี่ยมเขาก็บอกเฮ้ยทำไมเราไม่ทำเป็นวงกลมสังเกตไหมว่า
อืม อ่า เออ
London Tube ทุกวันนี้ไอ้ท่อที่เราเห็นอะมันเป็นรูปวงกลม
อืม เออเออท่อรถไฟเออ
แต่มันก็คือวิทยาการประมาณเดียวกันที่เป็นการใช้วงกลมแล้วขุด push เข้าไปข้างหน้าค่อยๆขุดเข้าไปทีละนิดทีละนิดทีละนิด
เออเออ
ก็คือจะตั้งแต่วันนั้นจนถึงทุกวันนี้ไอ้วิทยาการแบบนี้ก็เป็นแนวคิดริเริ่มที่ทำให้มีถึงทุกวันนี้
อืม อืมแต่สิ่งที่สำคัญจริงๆที่เรารู้สึกว่าโหมันว้าวมากในวงการดีไซน์ก็คือ
อยากจะเล่ามาก มี3เรื่องด้วยกันที่เราอยากจะเล่านะเรื่องแรกคือเรื่อง
อ่ะ
map ยุคแรกของการมี map อ่ะมันคือปี 1908 สมัยนั้นอะเรามีรถไฟอยู่แล้วประมาณไม่รู้ว่า
อืม
8 สายคนเดินทางอะเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยทุกคนก็ต้องมายืนดู
เออเออ
map ก่อนไปใต้ดินใช่ไหมว่าอ๋อเส้นนี้ไปอย่างนี้เส้นนี้ไปอย่างนี้
อืมอืมอืม เออ
ซึ่งสิ่งที่มันเกิดขึ้นอะคือมันเหมือนเราดู map แผนที่เลยตอนเด็กๆไปเที่ยวกับพ่อแค่
อ่าอ่าอ่า
กลางมามันก็จะเป็นลักษณะเขาเรียกว่า geography map
อ่าอ่าอ่า
แปลว่า ไอ้ตรงเนี้ยกับตรงเนี้ยมันไม่ได้ใกล้กันมันก็ไกลมากเลยแล้วตรงเนี้ยกับตรงเนี้ยใกล้กันบางทีอ่ะพอเราสร้าง
ที่เป็น เออเออเออ
tube อ่ะมันก็จะกระจุกกันอยู่ในเมืองถูกป่ะเพราะความเจริญมันอยู่ในเมืองมันจริงมากตามแบบภูมิศาสตร์
อืม มันจริงมาก อืมอืม อืมอืม
เสร็จแล้วมันก็มีผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าแฮร์รี่เบคจริงๆแล้วเขาเป็นelectric engineer
อ๋อเออ
ช่างไฟอ่ะคนหนึ่งที่เขาสังเกตเห็นว่าเฮ้ยจริงๆแล้วอ่ะการที่ผู้คนใช้ map อ่ะเขาไม่ได้ต้องการจะรู้ว่า
อะไรไกลใกล้
สถานีเนี้ยอยู่จากสถานีเนี้ยไกลกี่กิโลเมตรเหมือนตาม map จริงๆที่เป็นภูมิศาสตร์จริงๆสิ่งที่คนแคร์มันคือกูต้องลงสายไหนแล้วกูต้องออกสายไหนวะเพราะฉะนั้น
อืมอืม อ่ะ
distance แม่งไม่จำเป็นถูกปะ
อืมอืม
he ก็เลยเอาหลัก engineer ของ he ที่เป็นคนที่วางแผนแผงวงจรแผงวงจรอะลองเอา
ไอสายไฟ เออเออ
map เนี่ยที่มีอยู่ทั้ง 8 สายเนี้ยมา redesign ใหม่เว้ย
เออ เออ
แล้วก็ทำให้มันกลายเป็นแค่จุดที่จะบอกว่าอันต่อไปคืออะไรแต่ไม่ต้องบอกว่าแต่ละอันห่างไกลกันแค่ไหน
อืม อ่าอืม
แม้กระทั่งของลอนดอนเองอ่ะมันก็ไม่ได้อยู่แค่ tube แล้ว
อืม
มันไปเป็นตัวอย่างของ bus รถไฟหรือ
อืมอืม
แท็กซี่ bus หรือ train สถานีที่เป็น
เออเออ
railway จริงๆที่ไม่ใช่รถไฟใต้ดินก็เลยกลายเป็นว่าถูกใช้ทั่วโลกเป็นอะไรที่
เออ เออ
super impactful design มากๆอืม
จริงจริง คือถ้าอย่างทุกวันนี้แล้วกันเรามาถึงยุคที่มันถูกใช้งานจริงแล้วอะ
เราชินแล้วไง
แล้วพอเหมือนเมื่อกี้ที่ตุ๋ยเล่าปุ๊บอะมันเหมือนลง detail แล้วกันว่าเออจริงว่ะเพราะปกติเวลาเราเปิด map อะไรพวกเนี้ย
อืม
สมมุติอ่ะมีป้าย A B C B กับ
อืม
C มันอาจจะไกลกันมากแต่ว่า
เออ
map ของ metro หรืออะไรพวกเนี้ยมันจะทำให้เท่ากันให้หมดเพื่อโชว์ว่าเราคือสถานีหนึ่งสองสามแค่นั้นพอ
ใช่ ใช่
อ่ะ
อีกเรื่องหนึ่งที่เขาใช้กันก็คือเรื่องของสี
อืม เออเออ
แต่ว่ามันก็จะบอกว่าเส้นนี้สีนี้เส้นนี้สีนี้ก็คือเรื่องของการใช้สีการใช้
สายไหนอืม
shape วงกลม
อืม อืม
หรือแม้กระทั่งแบบการถมสีว่า you are here กับอันที่มันไม่ใช่เราอยู่มันก็จะเป็นอีกสีหนึ่งเนาะอันนี้ใครที่เรียนแนวดีไซน์หรืออินโฟกราฟิกอ่ะก็จะ
อ่ะ ใช่ใช่ อืม อืม
คุ้นเคยกับการให้ข้อมูลลักษณะเนี้ย
ใช่แล้ว
ซึ่งทั้งหมดเนี้ยมันก็จะเป็น universal design
เออ Universal Design
ขอบคุณคุณแฮร์รี่เบคจริงๆที่เป็นต้นไอเดียของวงการการเดินทางเลยที่ทำให้ทุกอย่างมันเข้าใจง่ายมากๆใช่
จริง จริง อืมอืมอันนี้คือเรื่องที่หนึ่งอ่ะแล้วเรื่องที่สอง
อ่ะ เรื่องที่สองคือ roundel หรือว่าโลโก้คือไอ้ roundel เนี้ยสังเกตป่ะมันก็คือไอ้ป้ายวงกลมที่มีขีดสี่เหลี่ยมอยู่ตรงกลาง
โลโก้ อ่า สีแดงแดงน้ำเงิน
หน้าที่ของมันก็คือจริงๆเราก็จะบอกว่าคุณอยู่สถานีอะไรแหละ
ฮะ
สังเกตไหมเวลาที่เรานั่งใต้ดินแล้วประตูเปิดปึ้ง
อืม อืม
นี่คือสถานีหมอชิดแล้วพอเปิดออกไปปุ๊บเราจะเห็นว่าอ๋อเนี่ยมันจะเห็นไอ้โลโก้อันเนี้ยตอนที่ประตูเปิดว่าอ๋อเราอยู่ใต้ดินไงเราไม่รู้หรอกว่าตรงนี้คืออะไร
อ่า อ๋อ อ่า อ่า
เพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันทำหน้าที่บอกว่าคุณอยู่แพลตฟอร์มไหนแล้วคุณอยู่สถานีไหนแล้ว
ไอ้แถบตรงกลางของโลโก้มันคือใส่ฟอนต์อ๋ออืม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 
มันจะเป็นชื่อ มันก็จะใส่ชื่อว่าอันนี้คือสถานีอะไรเขาบอกจริงๆมันก็ถูกคิดค้นมาตั้งแต่ว่าหน้าที่มันก็คือ signage แหละบอกว่ามันคือสถานีอะไร
เออ อืม
อีกเรื่องหนึ่งก็คือมันต้องดีไซน์ให้เด่นเพราะสมัยนั้นอะเชื่อหรือไม่ก็คือมี commercial ads อยู่ใต้ดินเหมือนกัน
เยอะมาก
อันเนี้ยมันก็เลยต้อง stand out ออกมาเพื่อ communicate ให้กับคนเดินทางแหละ
อืม
ได้เห็นชัดว่า
อืม
เอ้ย ตรงนี้อยู่ตรงนี้แล้วนะ เตรียมตัวลงหรือป้ายหน้าคืออะไรก็เตรียมตัวลงเพราะว่าเชื่อว่าสมัยก่อนมันอาจจะไม่มีแบบว่าสถานีต่อไปหมอชิดอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อ่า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 
อาจจะไม่ยังไม่ขนาดนั้น มันก็เลยต้องใช้วิธีของการใช้
เออ
signage ในการ
เออ
บอกเล่าเรื่องราวของการเดินทาง
อืมอืม
indicate การเดินทาง
แต่กลายเป็นว่าจากฟังก์ชันของมันอะ
อืม
ตอนนี้เหมือนเป็น asset ว่าเวลาเรานึกถึงโลโก้นั้นคือมันน่ารักแล้วแบบเหมือนฟังเพื่อนเล่ามาคือยังไม่เคยไปลอนดอนแต่แบบไอสิ่งนี้กลายเป็นของที่ระลึกเฉย
เออ อืม ใช่ เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ
เออ
ไอสิ่งเนี้ยมันกลายเป็น identity เลยเว้ย ของ
อืม
transportation ของลอนดอนทั้งหมดอะเป็นยุคที่เขาเรียกว่า
อืม
branding หรือ corporate identity โคตร
จริง
successful อะตั้งแต่วิธีการระบบการใช้
เออ
การเลือกใช้สี การใช้ symbol การ communicate และฟังก์ชันของมัน
การ communicate อืมอืม
อันนี้คือแบบสุดยอด
โอเคแล้วเรื่อง
เพราะฉะนั้น มันก็ไปถึงเรื่องที่ 3
ที่สาม
เรื่องที่ 3 ก็คือเรื่อง typeface หรือว่าฟอนต์นี่เอง ซึ่งมันก็เกิดขึ้นมาในยุคเดียวกับไอ้
อืม
roundel นี่แหละเพราะว่าอี
เอาเหรอ
roundel มันก็คืออีวงกลมใช่ไหม
อ่าอ่า
มันก็ต้องมีฟอนต์อยู่ข้างในถูกป่ะเออซึ่งไอ้ฟอนต์อันเนี้ยมันก็คือคนที่ดีไซน์มันเป็นคนเดียวกัน
เออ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  อืม
ชื่อว่าเอ็ดเวิร์ดจอห์นสตัน ซึ่งเอ็ดเวิร์ดจอห์นสตันเนี่ยก็คือคนที่ออกแบบทั้ง
อ่ะ
roundel แล้วก็ฟอนต์เนาะ แต่ในยุคแรกอ่ะเขาก็จะมีความแบบมันทำเป็น
อ่า
typeface นิดนึงอ่ะ คือมันก็จะเหมือนกับถูกดีไซน์ว่าบอกว่าป้ายนี้ป้ายนี้ป้ายนั้น
อืม
อันนั้นอ่ะยุคแรกเลยมันจะชื่อว่า
อืม
Johnston Sans
ซึ่งถ้ากลับมานั่งย้อนคิดว่า branding ของ London Tube อะมันก็เป็นฟอนต์แบบ sans serif อืม
อืม Sans serif มาตั้งนานแล้วใช่ ซึ่งนั่นแหละคือที่มาของฟอนต์ Johnston Sans ในปี 1916 ซึ่งอันเนี้ยมันก็คือยุคแรกที่มากับไอ้ป้ายวงกลมนั้นแหละเออเสร็จแล้วพอวิวัฒนาการมันพัฒนาต่อๆมาใช่ปะเขาก็เริ่มเห็นปัญหามันก็เริ่มมีงานดีไซน์เนาะที่มันถูกพัฒนามา
ไอ้ป้ายนั้น เออ อืมอืม
มันก็จะมีคนต่อมาที่พัฒนาไอ้ฟอนต์อันเนี้ยให้มันเข้ากับยุคสมัยมากยิ่งขึ้นเพราะยุคต่อมาก็คือยุคของงาน
อืม เออ
printing
อ่ะ
อ่ะพอมันมีเรื่องของการพิมพ์ เขาก็จะต้องออกแบบฟอนต์ให้มันมีลักษณะของ practical เช่น ไม่มีระยะห่างของฟอนต์ kerning มากน้อยเกินไปประหยัดที่หรือ
ประหยัดที่
adapt ให้มันเหมาะกับเทคโนโลยีของการสื่อสารสมัยนั้น
อืมอืม
เออก็เลยกลายเป็นยุคของปี 1970
เออ
มันก็จะมีจุดหนึ่งที่มันเป็นไฮไลท์เขาบอกว่าแทนที่จะเป็นจุด full stop เฉยๆอะเขา develop ให้มันเป็นรูป
อืม
diamond shape อันเนี้ย
นึกออกเลยอ่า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 
เคยเห็นปะคำว่า please mind the gap อะ mind อะตัว I ข้างบนอะมันจะเป็นจุด
เออทำไมอ่ะ
เออ ไม่รู้เหมือนกันแต่มันเป็น character ของยุคเนี้ยที่คนเนี้ยเขาเอามา
อ้าวเป็นดีไซน์ อืม
develop ต่อ
อืมอืม
คิดว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นจุด full stop มันจะเล็กไปอะต่อมาค่ะ ในปี 2016 มันก็เกิดฟอนต์ใหม่ที่ชื่อว่า Johnston 100 อ่ะ ให้ทายเลย
ครบ 100 ปี
มันมี ไม่ใช่ มันมีอะไรที่มันหายไปจนมันต้องเกิดการ create ขึ้นมาใหม่ ยุคสมัยเนาะเทคโนโลยีเออ
เออ อะไรอ่ะจุ
มันคือสัญลักษณ์ของ
อีโมจิ
hashtag กับ at ไอตัว at sign อะ
อ๋
เพราะว่ายุคนั้นอ่ะมันยังไม่มีเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ใช่ป่ะแล้วพอยุคเนี้ยมันก็คืออ่ะเราใช้แฮชแท็กแล้วถ้าใช้ฟอนต์นี้มันไม่มีสัญลักษณ์นี้ไง
อ่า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  ไอ้ sharp เครื่องหมาย sharp นั่น
เออเพราะมันก็คือแฮชแท็กกับไอ้
แอดอืมอ่าอ่า
@hotmail.com อย่างเงี้ย จอห์นสัน100ก็เลยถูกนำเอามา develop ใหม่ให้เหมาะกับยุคสมัยไง
เดี๋ยวมีคำถามแล้วทำไมถึงชื่อ100
ไม่รู้อ่ะ
อ่ะโอเค
เขาไม่ได้บอก ก็อาจจะครบ100ปีหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน
เออหรือ100สถานี
เออแต่ว่าเอาเป็นว่ามันก็คือการ develop font ให้เหมาะกับยุคสมัย
อืม
เออแล้วก็มีสัญลักษณ์ที่เมื่อก่อนไม่มีก็คือตอนนี้ก็มี
เออ อืม อืมนี่ก็เป็นสามเรื่องที่เป็นแบบลอนดอนทูเปลี่ยนโลกเหมือนกันนะแบบ
ใช่ Amazing จริง
แล้วถ้านอกจากเนี้ยสมมุติว่าเฮ้ยเราอยากแบบฟังเรื่องนี้แล้วแบบชอบมากไม่ไหวรักกันแบบคลั่งไคล้รถไฟมากนี่เราต้องไปเที่ยวที่ไหนเนี่ย
ๆอ่า ใช่
ในลอนดอน
คือจริงๆแล้วถ้าใครคลั่งไคล้เรื่องแบบนี้นะ เกี่ยวกับรถไฟโดยเฉพาะนะ
อืมอืม
ที่ลอนดอนอ่ะมีสถานที่เป็น museum ชื่อว่า London Transportation Museum
ลอนดอน อืม
คือมันจะมีประวัติตั้งแต่รถไฟยุคเก่า
เอ
จนไปถึงยุคปัจจุบัน develop ยังไง
อ เอ อเออ
เรื่องตั๋วรถไฟถูก
อ
develop ยังไง signage เป็นยังไง
ืมฟินฟิน
แม้กระทั่งเบาะของรถไฟอะ
เบาะ
เบาะที่ถูกดีไซน์ออกมาเห็นปะแต่ละยุคมันก็จะมีสีมีดีไซน์มีอะไรของมัน
อ่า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 แต่ละ เออ
มันก็มีวิวัฒนาการของมันเหมือนกันในนั้น
อืมชอบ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 แต่ละสายก็บอกไม่เหมือนกันนะเดี๋ยวนี้เออ
อ่าใช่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 มันก็คือการ indicate อย่างหนึ่งเหมือนกันอะไรเงี้ย
อืม อืมอืม
นอกจากนั้นค่ะ
ค่ะ
ถ้าใครเป็นติ่งรถไฟอีกอันหนึ่งแนะนำเลยว่าจะต้องไปสถานีรถไฟ
เออ เออ
King Cross ไปทำอะไรคะฟ้า
อ่า ไปเขาบอกว่าต้องถ้าบ้าแฮร์รี่พอตเตอร์เราจะต้องไปเช็คอินสถานี9
ใช่
เศษ 3/4
ถั่วต้ม
แล้วมันมีจริงๆไหม
เออมันมีจริงๆแต่คือมันก็เป็นลักษณะของเป็นที่ที่ให้เราไปถ่ายรูปเนาะแล้วก็มันก็จะมี shop เกี่ยวกับแฮร์รี่พอตเตอร์ที่ใครชอบก็เออไปซื้อของฝากอะไรนู่นนี่นั่นได้อะไรเงี้ยมันเป็นติดอันดับ
อ๋อ อ๋อ
top ของ station ที่สวยอันดับโลกเลยนะเออก็ไปใครชอบแนวเนี้ยเก่าๆไปดูแต่มันไม่ได้เก่าแบบแก่นะมันก็คือถูก
อืมอืม อืม อืม
renovate ให้ยังดูสวยเป็นมรดกโลกอะไรอย่างเงี้ย
อ่าโอเค
ก็แนะนำเลยสวยงามไปถ่ายได้นอกจากนั้น
โอเค อืม อืม
ถ้าใครเป็นสาย art นะหรือแบบอยากไปเรียนอังกฤษแล้วชอบเนี่ย
อืม เออ
สถานี King Cross จริงๆใกล้กับเซนต์มาร์ตินเคยได้ยินป่ะ
คือมหาลัย
มหาลัยเกี่ยวกับ art คือคนที่คนเมืองไทยที่เป็นยุคดีไซเนอร์ยุคแรกๆพี่ๆเขาจะจบมาจากเซนต์มาร์ตินเนี่ยแหละก็คือที่นี่แต่จริงๆเมื่อก่อนมันไม่ได้อยู่ตรงนี้นะมันมีหลายสาขามีหลาย campus มันก็ถูกย้ายมาย้ายไปจนหนึ่งใน
อืม อ่า อ่า เออ อืม
campus ของเซนต์มาร์ตินมาอยู่ตรงนี้
อ่า
ซึ่งเป็นอยู่เดียวกับของกูดิฉันนะคะ
อ่า อ่า <laughs> ไม่ทันละ
ก็คือ University of the Arts London แต่ว่าเราเรียน
อ่า
campus London College of Communication ก็คือเหมือนกับ
อ่า
specific กันคนละอย่าง
อืม
ส่วนมากอ่ะคนไปเรียนเซนต์มาร์ตินอ่ะก็จะเป็นสาย art สายแฟชั่น
อ่า
เออแต่ว่าฝั่งเรามันก็เป็น communication ใช่ไหมมันก็อยู่อีก
อืม
campus หนึ่ง
อ่ะ
นะคะ
งั้นวันนี้จริงๆแล้วสิ่งที่เล่ามาหูมีสาระมากก็ประมาณนี้
อืม สุด
ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากรู้เพิ่มเติม หรือว่าอยากสงสัยอะไรก็คอมเมนต์มาถามได้ หรือว่าอยากหาข้อมูลเพิ่มเติมเองที่มันอาจจะถูกต้องมากกว่านี้อันนี้เราก็มาเล่าเหมือนเปิดประสบการณ์ว่าแบบมันมีเรื่องแบบนี้อยู่นะบนโลก
ๆอ่ะ เล่าสู่กันฟังเออ
ก็วันนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ
ก็ฝาก
อืม
IG ของเรา Facebook YouTube TikTok ของเรานะคะแล้วก็เว็บไซต์ด้วย
อืม
นะคะ
ค่ะ ลาก่อนทุกคน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
จะมี sans กับ
Sans serif
serif sans แปลว่าไม่
อืม
ไม่ก็แปลว่าเหมือนแบบตัว sans มันคือจะเรียกอะไร
ไม่มีเชิง
เออไม่มีเชิงคือถ้านึกออกมันจะเป็นแบบฟอนต์ modern กับฟอนต์เก่าๆแล้วกันไอ sans เนี่ยมันคือฟอนต์ที่
ใช่ใช่
modern
ปลายเรียบๆอ่ะว่าง่าย
เออไปเรียบ